I love you หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เย้
นะคะเสริมให้
มาแล้วครับวันนี้พร้อมที่ทำการบ้านแล้วนะคะนักเรียน Student มีการบ้านมาทำนะครับ Teacher ให้การบ้านมาโอ้น้องชายดูดนมจุดๆเลย ไหนดูซิการบ้านวันนี้คืออะไรคะน้องไอรินเนี่ยดูซิ
การการบ้านแมว
ระบายสีอะไรเนี่ยเปิดให้พ่อดูซิ
เอ้าแมวไปไหนอ่ะ
เปิดเลยแล้วมั้งเพราะว่าเปิดเลยแล้วเนี่ยไหนดูซิล่ะ ลองเปิดเอาว้าวการบ้านก็คือ เราจะมาลากเส้นกันก่อนนะก่อนที่จะระบายสีโอเคไหมมาเดี๋ยวมาเริ่มระบายลากเส้นกันก่อนเลยมา
แม่
โอเคเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลย อ่ะ จัดไป ฮึบมาไอรินขยับมางี้ลูกขยับมางี้หน่อย อ่าก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้องมาลากเส้นน้องแมวให้น่ารักก่อนนะอย่ามาอ่าก็คือ
ขอช่วยได้ไหม
ได้เราจะเริ่มลากเส้นปะเนี่ยให้ให้แมวให้แมวเป็นรูปร่างก่อน
ให้แมวเก็บไหม
อ่าเอาเริ่มจากหูเลยนะเริ่มจากหูนะอ่า
ระบายตา
อ่าลากไปค่ะตรงไปเลยค่ะตามเส้นปะเส้นปะเดี๋ยวนี้หนูเอามือวางที่พ่อบอกเอามือวางอย่างนี้อ่ามือวางหนูค่อยๆลากขึ้นไปนะคะลากเส้นปะให้ทะลุให้มันติดกันเส้นปะที่มีรูให้มันติดค่อยๆเลื่อนเลื่อนฝ่ามือลงมาขยับไหลลงมาลูกไหลลงมาเลื่อนลงมาเงี้ยเออไม่ต้องเกร็งนะคะช้าๆค่อยๆไหลลงมาลูกไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยเอาเอาข้างมือหนูข้างมือสั่นเนี่ยไม่ต้องปล่อยมือลูกยาวไปเลยยาวไปเลยนั่นแหละสวยหนูทำได้แล้วยาวมาหาลูกศรเลยนะคะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วค่ะ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วไม่ต้องเกร็งลูกไม่ต้องเกร็ง ค่อยๆค่อยๆลูดมาอ่าเกือบดีแล้วนะ
ไม่ใช่
เกือบแหมมีการลบกันด้วยครับทุกคน ลบกันด้วยนะฮะ ไม่เป็นไร ทำให้มันดีตั้งใจ น้องชายเป็นกำลังใจให้อยู่ไม่ต้องห่วง น้องชายสุดหล่อยิ้มเป็นกำลังใจให้ยิ้มเยาะเย้ยปะเนี่ยอินทัศน์อะ ไม่ยากไม่ยากจะสำเร็จแล้ว โอเคสำเร็จแล้ว
เย้ และระบายสีตา
เหลือระบายสีอ่ะลูกโอเค
แต่ระบายน้องแมวสาว
ต่อไปจะเป็นการระบายสีอินทัศน์เป็นกำลังใจให้พี่ไอรินด้วยเย้ เอาละต่อไปหนูจะเอาสีอะไรก่อนลูก
เอาสีแดง
สีแดงอ่ะลูกจัดเลยลุยเลย อ่าเอาสีสวยนะ เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย ห้ามหลุดขอบ ค่อยๆลากเส้นไปเรื่อยๆลูก ระบายสีอ่ะ
อันนี้ก็แขนเขียนอักษร
อ่ะเอายังไงยังไงค่อยๆเหมือนที่พ่อบอกอ่ะ วางมือยังไงแล้วก็ขยับยังไงให้มันสวยงาม โหนี่คืองานศิลปะของน้องไอรินนะครับ การบ้านวันนี้อ่า น้องแมวจะออกมาเป็นสีอะไรเดี๋ยวรู้กัน
ออกมาสีสายรุ้ง
สีสายลุงโอ้โห เยี่ยมเยี่ยม ลุยเลยลุยเลย อ่า อย่าให้หลุดขอบนะตั้งใจหน่อยใกล้ๆขอบก็เน้นๆหน่อยเกร็งๆมือหน่อยใกล้ๆขอบ
ใช่ไหม
น้องชายก็ให้กำลังใจแบบใกล้ชิดหรือว่าจะชิดเกินไปชิดจนพี่รำคาญหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ย
อ่าแหละตั้งใจลูกค่อยๆวางมือให้มันเรียบร้อยเหมือนที่พ่อสอนอ่าสันมือวางยังไง
เดี๋ยวจ้ะ
โอ้สีแดงเลยเหรอเนี่ยแมวอ่ะโอ้โหเยี่ยมเลยเว้ย อ่ะจินตนาการใครจินตนาการมัน มันเป็นความคิดของหนูอ่าหนูอยากได้หน้าไหนหนูจัดการเลย เอออยากได้แบบไหนจัดการเองเลย สวยไม่สวยพ่อไม่รู้นะแต่ว่าใกล้ๆหลุดขอบอะก็ดูหน่อยเกร็งๆข้อมือหน่อย อ่าใกล้ๆขอบเน้นๆหน่อยต้องแบ่งแบ่งแยกนะว่าฝั่งหนึ่งสีอะไรอีกฝั่งหนึ่งสีอะไร มันจะได้ดูสวยงามตาแมวดำๆก็เว้นไว้ด้วย หนวดแมวก็เว้นไว้ไม่ต้องระบายทับโอเค ไปเรื่อยๆยาวไปเลยยาวไป อ่าสวยงาม อันนี้
อย่ามองสิ
อ้าวโหไม่ให้มองด้วยน้องแมวไปโกรธใครมาหรือเปล่าหน้าแดงกล่ำเลยใช่ไหม
น้องแมวดีใจไงยิ้มดูสิ
โอ้น้องแมวยิ้มดีใจด้วย
มีต้องใจ
โอ้โหน้องแมวยิ้มดีใจน้องไอรินบอกนะครับทุกคน
อันนี้ต้องทำระบายสีราชินีก่อน
โอเค
ทำน้องแมวเป็นราชินี
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอันเนี้ยถนัดถนัดลายไหนเราพลิกแพลงได้ลูกขยับกระดาษไป น้องชายเรานี่ก็คือเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นตัวป่วนให้พี่เขาเนี่ยอินทัศน์ครับ กำลังใจใช่ไหม อินทัศน์เป็นกำลังใจใช่ไหม ต่อไปสีส้มเหรอลูก
ต่อไปสีส้ม
โอเคจัดไป น้องอินทัศน์เป็นกำลังใจให้เสมอพี่ไอรินก็เก่ง น้องอินทัศน์ก็เป็นกำลังใจให้โอ้ งานเนี้ย พี่ไอรินก็มีกำลังใจมหาศาลที่จะทำการบ้านให้สำเร็จ อ่าเดี๋ยวพ่อช่วยจับกระดาษให้ โอ้หูสีส้มสวยงามมากรู้จักแบ่งนะคะว่าหน้าสีอะไรหูสีอะไร ช่างเป็นแมวที่น่ารักหูสีส้มสองข้างเหมือนกันถูกต้องเลยค่ะ ถ้าหูแมวคนละสีแสดงว่าเขาไปย้อมสีมาใช่ไหมอันแน่
ทำให้แมวแข็งแรงก่อน
โอ้ทำไมแมวสุขภาพแข็งแรงไหนเบ่งกล้ามยังไงอะ
แบบนี้ต้องอยากเบิดพ่อไง
โอ้เยี่ยม
อยากเบิดพ่อ
ได้เลยลูกได้เลย ทัดเอ้ย
ข้าแมว
<laughs> โอเคอันนี้คือเจ้ามอคค่าของน้าแอนเหรอ
ข้าของแม่แอนสิ
โอ
หนูยัง้ดูแลเลยเนี่ย
โอ้เยี่ยมมากลูกยาวไปค่ะยาวไป เก่งมาก
สวย
สวยสิ
อย่าเอาสีเหลืองหน่อย
ได้เลยค่ะ ต่อไปน้องไอรินนะครับ จะระบายด้วยสีเหลือง เดี๋ยวมาดูว่าสีเหลืองจะสวยแค่ไหนฝีมือน้องไอรินนะครับ ว้าวเราดูจากด้านบนโอ้หูสีเหลืองบ้าบสวย สวยมากๆโอ้โห ไม่หลุดขอบด้วยเพราะว่าใกล้ๆขอบน้องไอรินเขาสามารถ ประคับประคองมือให้นิ่งๆได้นะครับทุกคน โอ้เยี่ยมลูกเยี่ยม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 ฝึกไปฝึกไป อ่าหูต้องสีเดียวกันถูกต้องเลยลูกถูกต้องเลย โอ้เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลยค่ะนั่นละ ฝึกไปทำงานทุกวันเดี๋ยวเราก็เก่งเอง ดีมากลูกสู้ๆอืมดูนะตรงไหนยังเก็บรายละเอียดเลยนะลูกสีขาวๆเก็บให้หมดเลย น้องชายก็เป็นกำลังใจให้ไม่ห่าง น้อยไอรินนะไอรินยกมือสู้ๆสิ สู้ๆโอ้ลุยเลยค่ะลูกลุยเลย ต่อไปน้องไอรินจะลงด้วยสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวแก่ อ่าเราจะลงอะไรกันดีหนูจะระบายตรงไหนดี
ห้า
เอาเลยเอาตรงกระดิ่งอ่ะลูก
อืม
ตรงคอแมวใช่ไหม
ไม่ความแมว
อ่าเรามาดูจากข้างบนกันเลยครับทุกคนโอ้ สวยช่างเป็นแมวที่น่ารักที่สุดเป็นกระดิ่งสีเขียวด้วย สวยงามมากๆเลยครับทุกคน ว้าวสวยแล้วสร้อยคอแมวเจ้าสีอะไรดีอะลูก
อืม
เดี๋ยวไม่แล้วเอากระดิ่งให้เสร็จกันนะสีเขียวกระดิ่งให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ
แหลมไหม
แหลมแล้วค่ะต่อไปไอ้น้องไอรินบอกว่าจะเอาสร้อยสีชมพูหวานแหววว้าว ว้าวน้องอินทัศน์นี่ก็เป็นกำลังใจไม่ห่างนะครับ ไม่ได้รบกวนอะไรเลยใช่ไหมเป็นกำลังใจให้ นี่เน้นๆนั่นนะลูกเพราะว่าเส้นมันเล็กเน้นๆหน่อยอย่าให้หลุดขอบเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากรู้จักพลิกแพลงนะครับ คุณพ่อสอนแล้วไงว่าถ้าเราถนัดแบบไหนให้พลิกหมุนกระดาษ แล้วก็ระบายตามลายที่เราถนัดนี่คือสิ่งที่ถูกต้องหนูทำดีมาก ใช่เมื่อเส้นมันเป็นเส้นแบบนี้เนาะหนูก็หมุนกระดาษได้แล้วก็ระบาย โอเคทำได้ดีมากเลย
อยากเอาสีฟ้าใหม่ฟ้าอยู่ไหน
สีฟ้าอยู่ไหนนะลองดูสิว้าวสีฟ้าภาษาอังกฤษคืออะไร
บลู
Yeah
บลู
blue โอเค สีฟ้าฝั่งไหนดีลูก
เอาฝั่งนี้ก็ได้เลยค่ะ
อ๋อฝั่งได้เลยจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะ เยี่ยมค่อยๆนะลูกนะใกล้ๆขอบเน้นๆให้พ่อหน่อยนะ อ่าการบ้านคุณครูจะได้โอ้ลิลดามีระเบียบวินัยระบายไม่หลุดขอบเลยสีเข้มสวยงามมากอย่างนี้เลยนะลูกนะ เยี่ยมเลย อินทัศน์เป็นกำลังใจให้พี่สาวด้วยนะเดี๋ยวปีหน้าน้องอินทัศน์ก็เข้าโรงเรียนแล้วสู้ๆว้าวสวยงามที่สุด ช่างเป็นแมวที่สี พ่อเห็นแล้วพ่อยังชื่นชมเลยว่า มันเป็นจินตนาการที่ล้ำเลิศ
แมวสายลุง
แมวสายรุ้งทุกคนแมวสายรุ้ง สวยงามมากต่อไปสีอะไรคะ
สี เอาสีเอาเขียวอ่อน
เอาเขียวอ่อนโอเค น้องไอรินจัดด้วยสีเขียวอ่อนนะครับมาเลย สีเขียวอ่อนมาละอืมสวยที่สุดเลย น้องไอรินตั้งชื่อแมวเป็นน้องมอคค่าสายลุงนะครับ ใช่ไหมลูกมอคค่าสายลุงใช่ไหม อืมสวยงามมาก
รักมอคค่าจัง
มอคค่าสายลุง
รักมอคค่า
จัดเลยลูกจัดเลยสวยๆเลยค่ะ
พ่อเลยรักมอคค่า
อือหือ
คิดถึงมอคค่าจัง
โอ้คิดถึงมอคค่าด้วยอืม
เดี๋ยวเอา
โอ้โหน้องชายนี่ลุ้น
เอาเล็กจิ๋วเลย
เออน้องชายนี่ลุ้นจริงๆเลยเนี่ย ลุ้นให้พี่ไอรินระบายสวยๆน้องอินทัศน์ก็ต้องดูเป็นตัวอย่างจ้าลูก
แล้วเอา
เอาสีอะไรต่อ
สีน้ำเงินไปไหนเนี่ย
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
blue
blue blue อยู่นี่ไงลูก blue ใช่ blue ไหมเนี่ยโอ้นี่สีโอ้นี่ไม่ใช่นี่นี่มันสีอะไรเนี่ย
น้ำเงินอยู่ไหนเนี่ย
นี่
สีน้ำสีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ไหนอ่ะ
พูด อ๋อนี่ไม่ใช่นี่มัน อ๋อเดี๋ยวข้อหาให้แม่นี่ไงคะเจอแล้วค่ะว้าว
อืม
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือ
จับ
blue
อย่ามองสิไปมองไปมองโทรศัพท์
โอเค น้องไอรินคนเก่งของพ่อ ต่อไปน้องไอรินระบายด้วยสีน้ำเงิน ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
Blue
blue yes okay very good baby ว้าว
เหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนไหม
ใกล้เคียงลูกอ่าสีฟ้ากับสีน้ำเงินเป็นสีที่ใกล้เคียงกัน
เอาสีเนื้อหน่อยสีเนื้อ
สีเนื้อเหรอโอ้สีครีมครีมเนี่ยเหรออุ้ยนี่มันสี อะไรอ่ะ
สีเนื้อ
นี่มันสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
สีน้ำตาล
น้ำตาลภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
ไม่รู้สิ
brown
เปล่า
yeah
น้ำ
ตอนนี้น้องไอรินก็จัดสีน้ำตาลต่อนะครับทุกคน น้องไอรินตั้งชื่อไว้แล้วว่าเป็นน้องแมวชื่อมอคค่าสายรุ้งว้าว
ระบายสวย
ระบายสวยอ่ะคุณครูระบาย
พ่อจะเอากระดาษหน่อยนั่งลงนั่ง
โอเคเดี๋ยวหนูระบาย
ห้ามเอาโทรศัพท์เข้ามา
อ๋อ
นี่
ห้ามมาโทรศัพท์เข้าด้วย โอเค
เอาคืนมาคืน
<laughs>
ขึ้น เอากระดาษมาเลยเอากระดาษมา อย่าลืมเดี๋ยวคุณครูแจกกระดาษให้
ว้าว คุณครูคุณครูคะ ถ้าจะถ้าจะลุกขึ้นภาษาอังกฤษบอกยังไงจะลุกขึ้นน่ะ
พ่อจ๋า Sit down
ฮะ
Sit down
sit down นั่งลงไม่ใช่เหรอ stand อะไรนะ
Stand up
What
นั่งนั่งข้างบน
อ๋อ stand up ลุกขึ้นมานั่งข้างบนโอเค
พ่อจ๋าหัดระบายสีระบายสี
ระบายสีสายรุ้งได้ไหมอ่ะ
ระบายสีใส่รุ้งด้วยเลยสั่งได้เลยระบายสีใส่รุ้งไปสั่ง
โอเค โอเคค่ะคุณครูค่ะ
มีคุณทำเสร็จทำสิ
จ้าทำอยู่โอ้คุณครูระบายสีม่วงเหรอคะ
พ่อ
โอเค
พ่อพ่อไปทำนะคะ
โอ้ให้พ่อทำงานโอ้ให้พ่อทำงานของพ่อเหรอ
แล้ว แล้วมองสิ
โอเคได้ได้
ระบายไอ้คุณครูระบายสีอยู่
โอ้ ค่ะ teacher ค่ะ teacher โอเค
teacher นั่งลงสิ
ถ้านั่งลงภาษาอังกฤษว่าไงนะ
Sit down
โอเค teacher ครับ อยากได้อยากได้ purple สี purple สีอะไรนะ purple อ่ะ
สีม่วง purple
โอเค
teacher รีบระบายสิ
ระบายอยู่ค่ะระบายอยู่ค่ะ
ระบายเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
เอาเปลี่ยนผมเอา
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเอาเอาสีแดงสีแดง
เอาสีแดงค่ะเอาสีแดงค่ะ
สีแดงมาก
โอเคค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนสีตั้งใจตั้งใจ
โอเคค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะโห
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเอาสีเขียวเอาสีเขียว
น้อง น้องไอรินเล่นเป็นคุณครูดุมากครับพ่อวินเป็นนักเรียนโอ้ teacher คนนี้ดุมากเลยอ่ะเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะคุณครูเปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนแล้วก็ระบายสีได้เลย
โอเคค่ะ
เปลี่ยนสีม่วงด้วยระบายสีม่วงด้วย
ค่ะโอเคค่ะ
มีสีม่วง purple ไหม
มีค่ะคุณครู
มีก็มีเปิดกระเป๋าสิ
จ้า
มีสีม่วงไหม
มีค่ะ
มีก็เปิดดู
ดุมาก teacher คนนี้ดุมากครับทุกคน แต่ teacher ไอรินนี่เขาระบายสีสวยมากนะ อินทัศน์ว่างั้นไหมลูกอินทัศน์โอ้อินทัศน์
ตั้งใจเลยนี่
จ้าจ้าค่ะคุณครูค่ะ คุณครูคะขออนุญาตลุกขึ้นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะหัดระบายสีด้วยหัดทำงาน
โอเค
นี่ยังไม่มีแก้หรือขอบขอบเลยเนี่ย
ได้ค่ะคุณครู
ระบายไม่เสร็จเลยเนี่ย คุณครูทำงานอยู่
โอเคค่ะคุณครูแอบดูคุณครู
อย่า
โอเค
เฮ้ยแดดตีเลย
อยาก มา นักเรียนอยากแอบดูคุณครูอ่ะ <laughs> อย่าตีหนูหนูกลัวแล้วค่ะคุณครู
อย่าตีอย่าตีอย่าตี นั่งสินั่งแบบนี้
โอเคค่ะโอเคค่ะ
แบบนี้เลยคุณครูดู
โอเคไหนขอดูผลงานคุณครูหน่อยโอเคโอเค
อย่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายฉัน
โอเคโอเค
ฉันเป็นคนถูตี
โอเค ระบายอยู่ค่ะคุณครู
ได้เลยเก่ง
คุณครูระบายสีอะไรอยู่คะ
ระบายสีม่วงเธอระบายสีเนื้อเธอระบายสีเนื้อสิ
ได้เลยค่ะคุณครู
ระบายสีน้ำตาลด้วยระบายสีน้ำตาล
ค่ะเปลี่ยนสีอยู่ค่ะ
จะเป็นผี
สีดำภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ
แผนไทย
สีดำภาษาอังกฤษ
เบล
black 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 โอเค
เด็ก ระบายสีดำนะ
โอเคค่ะ
สีดำมาดีจะระบายสีดำอยู่
ได้เลยค่ะ
หัดระบายสีดำด้วย
จ้า อะไรนะคะคุณครู
ระบาย
จ้าระบายอยู่จ้าระบายอยู่จ้า
เบื่อเบื่อ
ระบายสีอะไรอยู่คะ
ระบายสีม่วงอยู่
สีม่วงภาษาอังกฤษคือ
Purple
เย้
ระบายหน้าไม่เสร็จเลยนี่
ใจเย็นๆนะคะคุณครูอย่าใจร้อนนะ
อย่ายุ่งครูสิ
อ๋ออย่ายุ่งกับคุณครูใช่ไหม
อย่ายุ่งกับคุณครู
ได้
คุณครูรำคาญเพื่อน
ได้เลยค่ะ อุ้ยสวยมากเลยครับคุณครู
อย่าอย่ามองอย่ามองสิ
โอเค
ระบายสี
ได้เลยค่ะคุณครูค่ะคุณถ้านั่งลงบอกยังไงคะคุณครูนั่งลง
Sit down.
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
I love you，你的笑脸。